จะได้ balance
เอ็มเอากาแฟไหม
โอ้
ไม่เป็นไรพี่หนูได้น้ำอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำ
น้ำเปล่าเหมือนมาก
ไม่ใช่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 
มันคืออะไรอ่ะ
อ้าว มันไม่มีสีชมพูอ่ะมันเป็นน้ำแบบ pink lemonade อ่ะ
เอ็มถอดแว่นดิเอ็มจะเห็น
ขายด้วยเหรอ เดี๋ยวนะไอ้นี่
ไอ้มันมีอยู่ไง
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เจอแล้วถุงไหนหายไป
หมดแล้วเรากินหมดแล้วให้เอ็มหมดแล้วบอกมันให้เอ็มหมดแล้วอดอดอด
อดบอกไปแล้วอดเดี๋ยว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 
ให้เอ็มหมดแล้ว
เอ็มครัช
แอนก็จะไม่ยุ่งเรื่องนี้เหมือนกัน
อ๋อ
บอกว่าแอนเป็นคนบอกว่าให้เอ็มหมดเลย
แต่วันนี้ เราทาตามมานะ แต่เราทาตาเราไม่พร้อม
ตายยายตาย โหน่าจะใส่ชุดเมื่อวานมาเต้น
อ๋อ
เมื่อเช้าแบบตื่นขึ้นมาก็ต้องสระผมเป็นอะไรที่ทรมานมาก
อ๋อแสดงว่าคืนไม่อาบแต่เมื่อคืน
อะไรนะ
ไม่สาว
จริงๆเออ
ทั้งหัวอย่างนั้นนะ
โอ้ตายแล้ว
สระเมื่อเช้าพี่
แต่พี่ชอบผมตรงเอ็มมากนะ
แม่หญิงเขา บ้าเรา
ไอแอน
นิสัย
ไม่เคยว่าไหม
อ้าวดับเลยยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย
พี่เอ็มขาวมากพี่ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอ็มยัง
เอ็มรีบติดฟัน
ใครว่าเอ็ม
ไม่ทงไม่ถ่ายมาแล้ว
พี่ดูดิแม่ยังขาวเอ็มดูเอ็มดูเอ็มเลย